ในขณะที่บักบอยดูแล้วน่าจะพูดจาไม่รู้เรื่อง อาจารย์ต้นกับอาจารย์แมนก็เลยรวมพลังกันอยากจะส่งกำลังใจให้กับบอยได้เข้าใจสถานการณ์มากขึ้นค่ะ
กลุ่มมูเตรูแห่งประเทศไทยนำทีมโดยอาจารย์แมนอาจารย์ต้นตรีศูนย์วันนี้กูจะฝากมึงมึงจดจำไว้เลยว่ามึงจะโดนผีพายผีขโมยผีพายมันยาแห่งพวกกูกูจะไล่กูจะให้ไปกัดไปกินไปฉีกพวกมึงทั้งหลายโดยเฉพาะไอ้บอยเขมรมึงปากดีแก่คนชาวไทยมึงต้องเจอพระเวทพระมนต์พระกลถาพระคาถาแห่งพวกกูปราบมึงให้ดับลงอเวจีติทะตั้งอยู่ตายติทะตั้งอยู่หายติทะตั้งอยู่จมอเวจีไปณบัดนี้ตายไปสาบัด้นี้
โอ พญายมราชไอ้บอยเขมรไปลงนรกซะเถอะไอ้บอยเขมร มึงไปลงนรกซะเถอะไอ้บอยเขมร
ไอ้บอยมึงจำไว้
มึงจำไว้
มึงเจอแน่นอน
เดี๋ยวมึงจะคุณแม่ขอร้อง
โอ้โห
นี่คือกลุ่มมูเตรูแห่งประเทศไทยนำทีม
มุกเมื่อกี้ก็เก่าอยู่เหมือนกันนะคุณแม่
อะไรนะ
โดยอาจารย์แมนอาจารย์ต้นตรีศูนย์วันนี้กูจะฝาก
ขอร้อง ของ
น้องทราย
มึง มึง
น้อง
เก่า
จดจำ
สาย
จริง
ไว้เลยว่ามึงจะโดนผีพาย
เออ
โอ
ผีขโมย้ผีพายมันยาแห่งพวกกู
นี่แหละค่ะเป็นการแสดงออกหลังจากที่ได้รับทราบข้อมูลว่าโอ้โห
กูจะไล่ กูจะให้ไปกัดไปกิน ไปฉีกพวกมึงทั้งหลายโดยเฉพาะไอ้บอยเขมรมึงปากดีแก่คนชาวไทยมึงต้องเจอพระเวทพระมนต์พระกลถาพระคาถาแห่งพวกกูปราบมึงให้ดับลงอเวจีติทะตั้งอยู่ตายติทะตั้งอยู่หายติทะตั้งอยู่จมอเวจีไปณบัดนี้
บอยเคลมกันหน้าดื้อๆแบบนี้เลยทำให้ทั้งอาจารย์ต้นกับอาจารย์แมนนะคะถึงขั้นต้องทำคลิปฝากเอาไปให้เลยในฐานะกลุ่มมูเตลูแห่งประเทศไทย รวมพลังกันเสกสารพัดผี
อืม
อยากจะฝากไปกัด
ตายไป
โอ
กินไป้สาปแช่งโทษฐานที่ปากดีกับคนไทยมาตลอดโอ้อาจารย์อวยพรนะ
พญายม ราช ไอ้บอยเขมรไปลงนรกซะเถอะไอ้บอยเขมร
เออให้จมนรกลง
อืม
มึงไปลงนรกซะเถอะไอ้
อเวจีไปเลย
ครับ
บอยเขมร
น่ากลัวไอ้ตุ๊กตานะชุดไอ้ตัวเนี้ย
เออ
ที่อาจารย์แมนถืออะ
ที่อาจารย์แมน้ถือนะ
โอ
ไว้
ค่ะ
อ่ะ เรื่องของการทวงคืนปราสาทตาควายเนี่ยคุณผู้ชมบางคนบอกว่าคนที่ผูกพันกับปราสาทตาควายก็เห็นจะมีแต่คนเฒ่าคนแก่ที่ออกมารวมแสดงพลังความจริงไม่ใช่นะครับปราสาทตาควายที่นับว่าเป็นสมบัติของชาติอยู่บนผืนแผ่นดินของไทยเนี่ยเหมือนเป็นศูนย์รวมของหัวใจของคนในแถบนั้นแล้วก็อีกหลายจังหวัดรวมทั้งคนไทยทั้งประเทศเมื่อพูดถึงอธิปไตยด้วยรอบนี้ไม่ใช่การแสดงพลังเฉพาะคนเฒ่าคนแก่เท่านั้นแต่ว่าวัยรุ่นบริเวณชายแดนเขาก็รวมตัวกันทวงคืนปราสาทตาควายเช่นเดียวกันแล้วถ้าไม่ได้คืนวัยรุ่นกลุ่มนี้ขอสาปส่งเขมรให้เจอแต่ภัยพิบัติครับ
ครับ
ปราสาทตาควาย เป็นของคนไทย เป็นของแผ่นดินไทย บรรพบุรุษว่าไว้ หากมันผู้ใด มิใช่คนไทย บังอาจหรือ ลุกล้ำหรือยึดครอง บรรพบุรุษบอกว่า มันผู้นั้นจะชิบ ไม่มีวันสิ้นสุด ประเทศใดที่คิดรุกรานไทย ภัยพิบัติจะมาหาพวกมัน จำไว้บรรพบุรุษบอก
นี่ตัวแทนวัยรุ่นนะครับคุณผู้ชมเป็นวัยรุ่นอยู่ในพื้นที่ชายแดนของจังหวัดสุรินทร์ออกมาทำคลิปเลยบอกปราสาทตาควายเนี่ยเป็นของไทยอยู่แล้วแล้วถ้าหากใครไม่ใช่คนไทยบังอาจรุกล้ำเข้าไปหรือบังอาจเข้าไปยึดครองนะครับเขาสาปแช่งเลยนะขอให้มันผู้นั้นเนี่ยโอ้โหประสบแต่ความวิบัติเรือหายไปไม่มีวันสิ้นสุดนะฮะส่วนประเทศไหนที่คิดรุกรานประเทศไทยก็จะเจอแต่หายนะเจอแต่ภัยพิบัติหลังจากนี้ก็ขอให้เตรียมตั้งรับเอาไว้ได้เลยก็จะเห็นว่านอกเหนือจากผู้สูงอายุคนเฒ่าคนแก่ที่บอกว่าขึ้นไปบวงสรวงเป็นประจำทุกปีปราสาทตาควายแห่งนี้มีความสำคัญกับคนทุกรุ่นจริงๆ
ใช่ กลายเป็นปรากฏการณ์ที่หลายต่อหลายคนบอกว่าเฮ้ยปราสาทตาควายมันมีความสำคัญอะไรอ๋อในพื้นที่อีสานเนี่ยมีความสำคัญมากๆแห่งหนึ่งเลยนะฮะ
อืม